ส่งวิทยาฐานะในระบบ DPA แล้วผลออกมาไม่ผ่านครับ เราจะต้องส่งอีกทีเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ในเกณฑ์นะครับของกคศเนี่ยได้ระบุไว้ว่าผู้ที่ยื่นขอมีวิทยาฐานะในระบบ DPA แล้วไม่ผ่านนะครับ จะสามารถยื่นขอได้ในภาคเรียนละ หนึ่ง ครั้งนะครับ สมมุติง่ายๆครับ ถ้าคุณครูส่งนะครับในคลิปนะครับในช่วงของวันที่เดือนพฤษภาวันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับ นั่นหมายความว่าพฤษภาเนี่ยก็คือ ยี่สิบ พฤษภาคือภาคเรียนที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ผลปรากฏว่าไม่ผ่านครับ ดังนั้นคุณครูก็ให้เตรียมนะครับ เตรียมแผนเตรียมอะไรที่ในส่วนที่ต้องปรับปรุงนะครับ ถ่ายคลิปรอเลยครับ และนะครับเมื่อเข้าสู่ภาคเรียนที่สองนะครับ ภาคเรียนที่สองก็คือเริ่มวันที่เท่าไหร่ ภาคเรียนที่สองก็คือเริ่มในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ถึง สิบห้า พฤษภาคมในปีถัดไป นั่นหมายความว่าคุณครูนะครับที่ไม่ผ่านในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ก็ส่งใหม่นะครับในภาคเรียนที่สองนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็ฝากไว้กับคุณครูที่จะส่งนะครับ และคุณครูที่ไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ ส่งใหม่ครับ ไม่มีอะไรยากแน่นอน ขอบคุณครับ